ปัจจุบันจอม เพชรประดับ อดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ทิ้งอาชีพที่รักไปขายกล้วยทอด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม นายจอม เพชรประดับ สื่อมวลชนอิสระ ย้ายไปที่สหรัฐอเมริกา โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่า ถึงเวลาโยนผ้าเพื่ออำลาสังเวียนแล้วครับ ห้า ปีที่ต่อสู้มา บอกกับตัวเองว่าทำเต็มที่ตามศักยภาพที่มี และทำดีที่สุดแล้วครับอดีตพิธีกรปากกล้า จอม เพชรประดับ เปิดชีวิตหลังเป็นผู้ลี้ภัยอยู่สหรัฐอเมริกา แม้ชีวิตสุดลำเค็ญ รายได้ไม่เกินค่าจ้างขั้นต่ำ แต่ขับ Uber เลี้ยงชีพเพื่อทำงานสื่อ พร้อมกับเปิดเผยการใช้ชีวิตในนครลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ปัจจุบันนายจอมได้ทำอาชีพคนขับรถรับจ้าง ผ่านทางแอปพลิเคชัน Uber เพื่อหารายได้เลี้ยงชีพ ควบคู่กับการทำสื่อออนไลน์ที่นำเสนอเนื้อหาวิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์บ้านเมืองของประเทศไทย ผ่านทางช่อง YouTube อดีตผู้สื่อข่าวเล่าว่าปกติจะออกขับ Uber ในช่วงวันจันทร์ วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ ที่เลือกอาชีพนี้ เพราะจะทำให้มีเวลาในการติดตามข่าวสาร สำหรับงานสื่อที่ทำควบคู่กันอยู่ ซึ่งสะดวกกว่าการทำงานประจำ หรืองานประเภทอื่นในสหรัฐอเมริกาที่มีรายได้ดีกว่านี้ที่เลือกอาชีพนี้ เพราะมีความยืดหยุ่นในเรื่องของเวลาในการทำสื่อออนไลน์ควบคู่ไปด้วย มีเวลาที่จะอัปเดตข่าว ทำคลิปข่าว และสัมภาษณ์แหล่งข่าว ซึ่งเวลาที่มีให้ไม่ตรงกัน แต่ไม่แนะนำให้ทำเป็นอาชีพหลัก เพราะว่ามีงานอื่นในอเมริกาที่รายได้ดีกว่านี้ ถ้าคิดต่อชั่วโมง แต่ว่าคำนวณแล้ว Uber ก็ให้ไม่เกินอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของในแต่ละพื้นที่ นายจอมกล่าว จากปัจจัยหลายอย่าง ตนตัดสินใจยุติอาชีพสื่อชั่วคราว มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศสัก สามถึงสี่ เดือน จึงตัดสินใจมาขออาศัยในอเมริกา ขณะที่ชีวิตในสหรัฐอเมริกานั้น นายจอมเปิดเผยว่าได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐในระดับหนึ่ง พอที่จะยังชีพได้ ขณะเดียวกันก็ต้องเลี้ยงตัวเองให้ได้ด้วย เพื่อที่จะได้เอาแรงมาใช้ทำงานสื่อ การใช้ชีวิตในอเมริกาเป็นเรื่องที่ยาก เพราะต้องเริ่มจากติดลบ จอมยอมรับว่าเกือบ สาม ปีกว่าจะได้สถานะ เขาต้องทำทุกอย่าง ทำงานร้านอาหาร ขับรถแท็กซี่ จนกระทั่งขายอาหารข้างทาง เช่นกล้วยแขก ก็ทำมาหมดแล้ว ต้องทำงานใช้แรงงานทุกประเทศ เพราะเราต้องหาเงินเลี้ยงชีพให้ได้